สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะ สุผู้สุคนนะคะทาง YouTube นะคะ วันนี้ยายเตยนะคะพาพี่น้องนะคะมา มาจับด้วงมะพร้าวพี่น้อง เนี่ยยายเตยขุดมาพักหนึ่งแล้วนะคะก็ได้อยู่นะพี่น้องนั่นนี่ เราจะเอาแม่พันธุ์เนี่ยไปเพาะเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวยายเตยจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ สำหรับการอ่า อ่าเพาะเลี้ยง ด้วงมะพร้าวนะคะ ไปเบิ้งพี่น้อง เบิ้งนะคะ มันลงในต่อข้าวที่เขาที่เขาโค่นแล้วนะคะ เราจะมาเอาแม่พันธุ์นะคะ แต่ตัวข้างล่างก็เป็นนะ สังเกตยังไงมันลงนะคะ อันนี้แมนหมดเลยนะคะอุ้ย อันนี้ออกแล้วพี่น้องเสียดายถ้าตัวนะ แต่ว่าเอ่อสวนเกษตรนะคะ สวนเกษตรต่างๆนะ เกี่ยวกับพวกระกำนะคะ พวกลูกระกำลูกอ่า สละนะคะ ลูกสละ แล้วก็ลูกเอ่อมะพร้าวน้ำหอมนะคะ สวนมะพร้าวต่างๆนะคะ ที่เขาชอบกัดนะคะ กัดยอดนะคะ พวกนี้จะอันตรายมากๆนะคะ ชอบไปกัด เอ่ออันตรายนะคะ เป็น เอ่อกัดยอดมะพร้าวนะคะ กัดอ่าต่างๆที่ชอบกินยอดนะคะ ของต้นอ่อนนะคะ ในตระกูลของมะพร้าวหรือปาล์มน้ำมันนะคะ พวกนี้จะชอบมากนะคะ ระวังนะคะ แต่ถ้าเราจะนำไปเลี้ยงเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนี่โอเคนะคะ ถือว่า อ่าเป็นอีกรายได้หนึ่งที่เรา อ่า สามารถนะคะทำการเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวของเรานะคะ นี่ เราก็เอาแม่พันธุ์เดี๋ยวยายเตยสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเป็นระยะระยะนะเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงด้วงมะพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ วิธีการเลี้ยงของยายเตยนะคะ ก็มีนะคะหนึ่งนะคะ เตรียม อ่า อันนี้คือคือคือคุยให้ฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะล้มเด้อ คือคุยให้ฟังก่อนนะคะ ว่าเราต้องเตรียมอะไรมั่งนะคะหนึ่งนะคะ เปลือกมะพร้าวอ่อนนะคะ เปลือกมะพร้าวนะคะ ที่ยังเขียวๆอยู่สับๆให้ละเอียดนะคะ บางคนก็เลี้ยงกับอาหารนะคะ อาหารอาหารหมูนะคะ บางคนก็เลี้ยงกับ อ่า หัวมันสำปะหลังนะคะ บางคนก็เลี้ยง อ่า กับด้วงนะคะ กับสาคูต้นสาคูนะคะ หรือต้นมะพร้าวเรานี่แหละ นะคะ บางคนก็เลี้ยงกับมันสำปะหลัง บางคนก็เลี้ยงกับหัวอาหารหรือลำอ่อนนะคะ นะคะ มันมีหลายวิธีต้องเลี้ยงแล้วอะไรที่ลูกดกกว่ากันนะคะ อะไรก็ดกหมดนะคะ อย่างขาดอย่างก็คือข้อสำคัญก็คือขาดไม่ได้ก็คือ อ่า อ่ากล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะขาดไม่ได้เลยนะคะ อืม วิธีการเลี้ยงของเรา เดี๋ยวพี่เตยจะอัปเดตให้ พี่น้องๆเบิ่งซุมื้อนะคะ เบิ่งอยู่เรื่อยนะคะ เป็นประจำนะคะ เพราะว่าพี่เตยจะทำการเพาะเพาะเลี้ยงนะคะ ก็ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามา รับชมนะ ในช่องนะคะ ยายเตื่อยสายฮานะพี่น้องเนาะ วิถีทำมาหากินตามภาษานะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ลง YouTube มั่งนะคะ ลง อ่าตอตอมั่งนะคะ บ้านดำมั่งบ้านแดงบ้านฟ้าลงหมดนะคะ ฝากกดติดตามทุกช่องทางเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไปให้กำลังใจกันได้นะคะ YouTube ไลฟ์ไม่ยายเตื่อยไลฟ์นะคะ YouTube ก็เริ่มไลฟ์แล้วนะคะ ฝาก เข้ามาเข้าจอเข้าใจเป็นกำลังใจให้นะคะ กดติดตาม ทางช่องนะคะเตื่อยสายฮา ให้ด้วยนะคะ มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งนะคะ เวลาทำคลิปนะคะเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งนายนี้นะคะ หรือทิ้งกันไปนะคะ อันนี้เอาได้นะเนี่ยเอาไม่ได้เดี๋ยวต้องเอามีดเอามาเฉาะเฉาะหน่อย ถึงจะเอาแม่พันธุ์มันได้นะแค่จะเอาแม่พันธุ์เฉยๆนะคะ ยังไม่เอาตัวนะคะ ว่าไม่มีเวลาเดี๋ยวจะมาขุด เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอนเอาตัวให้ดูนะคะ ว่าจะเยอะไม่น่าจะเยอะอยู่นะ คอยรับชมกันนะเพื่อน ได้ไม่เยอะนะคะวันนี้ จะเอาแม่พันธุ์มันไปเพาะนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องของการเพาะนะคะ เพาะเลี้ยงนะคะ เยอะเหมือนกันนะถ้ามันได้เป็นนะคะ นิ้วไม่แข็งดึงไม่ออกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะเดี๋ยวเอาลงข้างล่างก่อน อืม ดูนะอันนี้น่าจะเป็นนางนะ ที่ว่ามันเป็นหนอนแล้วก็มาเป็นผักเริ่มจะเป็นปีกนะคะ น่าจะเป็นนางพญาแล้ว แกะดูนะยังเป็นตัวหนอนอยู่เลย โอ้ย เนี่ยค่ะ ยิกยิกยิก ไอตัวที่เป็นแม่แล้วนะคะ จาก เนี่ยค่ะ นะคะ แม่พันธุ์ของเขานะคะ กินอร่อยนะคะ จุกจิกจุกจิก จุกจิกจุกจิก นี่ เดี๋ยวเอาเขาไว้ที่เก่ามัน เดี๋ยว เขาไม่ตายนะคะพวกเนี้ยถ้าไม่หมดอายุไข ไม่ตายเด็ดขาดนะคะ เข้าไป เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงละไปอยู่ ในกระมังโน้นดีกว่า เดี๋ยว จะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ อัปเดตกันอีกทีว่าการเพาะเลี้ยงของยายเตื่อย ลูกจะดกไหมนะคะวิธีของยายเตื่อยนะคะ ลูกจะดกไหมหรือเป็นลูกหรือเปล่านะคะจะตายไหมนะคะ นี่นะคะ ด้วงพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามา กดไลค์นะคะกดแชร์นะคะใต้คอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องเตื่อยสายฮาด้วยเด้อนะคะ การเพาะเลี้ยงนี่มันมันไม่มันไม่ยากนะคะมันไม่ยากง่ายนะคะ ถ้าเราได้แม่พันธุ์ดีๆนะคะ อันนี้คือแม่พันธุ์ด้วงมะพร้าวนะคะด้วงมะพร้าว อ่าชนิดนี้มันจะอ่าตัวไม่ใหญ่นะคะแต่แต่ตัวด้วงจะใหญ่นะคะถ้าสมบูรณ์นะคะ อืมอืม ตัวด้วงจะใหญ่นะคะ ตัวด้วงจะใหญ่ ก็ อ่าไม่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 เหมือนเอ่ออ่าด้วงอะไรนะ เขาเรียกด้วงอะไรนะคะด้วงเอ่อ อ่าด้วงมะพร้าวด้วงสาคูนะคะสาคูจะโตเท่าเท่ากันกับด้วงมะพร้าวนะคะด้วงหน่อไม้ด้วงหน่อไม้ก็ใหญ่นะคะใหญ่มากนะคะด้วงหน่อไม้นะคะมันมีพันธุ์ใหญ่กับพันธุ์เล็กสายพันธุ์เล็กกับสายพันธุ์ใหญ่อยู่นะคะสายพันธุ์ไหนก็กินได้นะคะ อร่อยนะคะ เอาไปทอดนะคะไม่งั้นก็ผัดน้ำมันนะคะทอดนะคะคลุกน้ำปลานิดๆนะคะวิธีการกินก็หลายวิธีนะเพื่อนสามารถ search ดูได้นะคะตาม Google นะคะหรือทั้งช่องทาง YouTube ต่างๆนะคะที่เพื่อนๆยูทูบเบอร์หลายท่านนะคะได้ลงไปในแนวของการเลี้ยงนะคะด้วงมะพร้าวนะคะ ขอบคุณนะคะสุดท้ายนี้เตยก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจยายเตื่อยนะคะอย่าลืมนะคะกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเตื่อยทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เตื่อยขอตัวลาไปก่อนนะคะสามารถติดตามทุกช่องทางได้นะคะทั้ง Facebook ทั้งต่อต่อนะคะทั้งเพจนะคะเพื่อนคนไหนสนใจนะคะที่ จะชมคลิปของยายเตื่อยก็สามารถกดติดตามกันได้ทุกช่องทางนะคะสำหรับคลิปนี้ยายเตื่อยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายทุกคนนะ คลิปนี้นะคะ ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะไปอัปเดตนะคะ เรื่องของการเพาะเลี้ยงให้ดูนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนไปละ บ๊ายบาย